สวัสดีค่ะพบกับสองสิงห์
สวัสดีครับ
อิงนา วันนี้สองสิงห์ อิงนามีกล้วยนะคะ เอามาจากสวนคุณยายค่ะ ได้มาลูกใหญ่มากเลยนะคะ แก่จัดเลยค่ะ จะกินสุกทั้งหมดก็คงไม่ทันนะคะ
มาอะไรอย่างหนึ่งถ้าจะเอาไปขายเนี่ย
วันนี้ก็เลย
ช่วงนี้กล้วยน้ำว้าเนี่ยมันออกเยอะราคามันถูกหวีละสิบบาทตรงเนี้ย
สิบบาทใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
ดูดิ
<laughs>
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดลูกหนึ่งหวี
อ้วนๆเลย
ถ้าขายหวีละสิบบาทก็เลย
ใช่ อ่ะ
ทำกล้วยฉาบน่าจะโอเคกว่า
มาทำเป็นกล้วยฉาบกันนะคะ กล้วยฉาบวันนี้เราทำกล้วยฉาบเค็มก็พอนะคะ กล้วยฉาบหวานนี่ ไม่มีใครกิน <laughs> แล้วก็
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
<laughs> นี่
<laughs> ก็มาทำอันนี้กัน
มาทำที่บ้านย่านะครับ
ไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะ ฝนตกหนักนะคะ แต่ว่าเราก็ ก็ยังจะทำต่อไป คนนี้พี่สาวนะคะ ยิ้มหวานหวานคนนี้ถ้ายิ้มแล้วสวยค่ะ <laughs> ทำไมเราต้องใส่เกลือมะนาวด้วยนะป้า
เพื่อให้กล้วยไม่ดำ
ให้กล้วยไม่เศร้า
กล้วยมันไม่ใช่กล้วยไม่เศร้า
<laughs>
ให้มันขาวจู้
อ๋อ เวลาทอดมันก็ไม่ต้องเหลืองมันจะขาวเลย
มันเหลืองสิคะ
<laughs> ฝนเริ่มหยุดตกแล้วค่ะ
เราจะเริ่มปากได้แล้วเหรอ
<laughs> เริ่มปากแล้วนะคะ <laughs> เริ่มพากค่ะ เริ่มเริ่มพูดได้แล้วค่ะ จริงๆเราลืบแบบนี้ก็ได้เนาะถ้า <laughs> ถ้ายังไงถ้ามันไม่ติดเปลือกมาก เออถ้ามันไม่ติดในมันมากก็แกะแบบนี้ก็ได้อันนี้เราก็ปอกไปเลยค่ะ มันก็คงลืบไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ลืบก็คือดึงนะคะ เอาหวีครึ่งนะคะ ที่เหลือเราก็ไว้กิน ช่วยกันทำก็เสร็จไวนะคะสามคน มะนาวหนึ่งลูก
เรื่องกล้วยฉาบนี่ผมถนัดที่สุดนะครับ
นัดกิน
กิน
<laughs>
อ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปล้างเลย
ถนัดชิม
อ่า
แล้วก็กิน
เราแช่ตอนเราปอกแค่นั้นเองค่ะ ล้างน้ำนะคะ น่ะ
อ่ะล้างกล้วย
ล้างอย่างนี้เลยนะป้าเนาะ
นี่กล้วยเราก็ขาว
ล้างน้ำมาแล้วนะคะ
ผมจะเป็นผู้ช่วยแล้วก็ผู้ชิม ที่ดี
อ่า มาเลยค่ะ เราก็เข้ากระบวนการหั่นก็คือ อ่าอุปกรณ์รองนะ มาแล้วค่ะ เราเริ่มหั่นแล้วนะคะ นี่ เป็นแผ่นสวยไหม แผ่นสวยนะคะ
นี่ซุป
โอ้นี่ไม่ได้ละ
นวดปะล่ะเบาเนาะ
นี่มาเอาละเละ
มาเอามาเอา มาเอาอันนั้นเละแกนกล้วยซุกนะ
อืม
อันนี้มันแก่จัดนะครับมันใกล้จะสุกแล้วไม่ได้
เราไปไหน
เอา
ชีสล้วนไม่มีแก่นใน
เราจะทอดใบเตยด้วยนะครับ
ส่วนประกอบ <laughs> ทอดใบเตยด้วยนะคะ
<laughs> ใช่เพื่ออย่างนี้
<laughs> ใส่เพื่อให้มันหอมแค่นั้นแหละ
อันนี้คือนี่เนาะ
คืออะไรคือ ทิ้งทำปุ๋ยเลย
ทิ้งเลยเนาะอันนี้มันมันเตี้ยเกิน
ค่ะ ใส่รวมๆกันไว้
เก็บมันนี้ไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวทำเป็นเอาใส่โคนต้นไม้เลยเหรอปังอ่า เดี๋ยวเขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะเตรียมอุปกรณ์ไปลงครัวเราแล้วนะคะ
เขาว่า มันมีน้ำถังซื้อถังมามั่ง
บน
ก่อไฟนะครับก่อไฟก่อน
หรือว่าเขาเนี่ย <laughs> สุ่มเนี่ย เราก่อไฟไว้แล้วนะคะก็
อ่าเราจะ
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะแล้วค่ะ
นะคะ
เราเอาใส่แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
ตั้งไว้นี่
ใส่น้ำมันครึ่งกระทะนะคะ
ครึ่งขวด
อุ้ย
อ่าอย่างนี้
เหมาะ แบบนี้เลยใช่ไหมป้า
ใช่รอให้มันแบบนี้นะแล้วก็
ใส่เลยเนาะถ้าอย่างนี้เราใส่เลยนะ
ลองทำอันอ่า มันจะนี่ใช่ไหม
ป้าเป็นคนถือทัพพีนะเราเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เขาถอดกระทะน้อยๆเขาก็ใส่ทีละน้อยก็ได้เออ
แบบนี้แหละเป็นไรหรอก เขาท่าเขาท่าดี
สุกแล้ว
เอ้ย เพิ่งใส่จ้า <laughs> ยังไม่สุกนี่ไว้หนีบหนีบหนีบ
เดี๋ยวให้เหลืองอีกนิดนึงแต่ความกรอบอะได้ละเห็นก็มันอย่าดังแก๊บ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 ละ แล้วก็รอให้มันเหลืองๆหน่อย
เอาตัวนี้หนีบไหม <laughs> อันนี้ รอกินค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะรอกินอย่างเดียว เริ่มเหลืองแล้วค่ะ
อ่าเริ่มเหลืองละ
เอาหน่าขึ้นได้แล้วป่ะ
อืม
เหลืองอะเนาะงามเนาะ
อ่าใช่
โอ
โอ้
โอ้โอ้
โห
ก็ตอนนี้เป็นหัว
ฝั่งจิ้มแต่นะมันห่อนลวกปากแล้วคนนั้นไม่ไม่มีอะไรเลยจะกินอย่างเดียวร้อนน้ำมันมันยัดกันป่อนให้น้องอืด
โอเค
เออมันห่อน
อืม ประกอบแล้วนี่
เอาไปใส่ปุ่นก่อนมันยัดน้ำมันก่อน <laughs> คนจะกินก็กินอย่างเดียว
อืม
ใส่ต่อเลยนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เลย
อืมครับ
กรอบก่อน อ่าไงเห็นไหมเดี๋ยว
โอ้
อืม
ความร้อนมันยังอยู่ในกล้วยอยู่เดี๋ยวมันก็เหลืองไปคนเดียวมัน เนี่ย อ่ะนี่ กระทะที่สอง
คนจิ้มก็จิ้มติ๊กติ๊กอะ
กินไปชิมไปนะมันอร่อย
เอาชิมน้อยๆเอา
ไปนั่งตั้งหากินนะมันจะล้ำนะ
อืมไฟเขย่าเขย่าหน่อยไม่ได้เขย่าแฮง
ใส่ใส่ใบเตยเลยอาต้อย ใส่ไปเลย อืม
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 อืม เราเติมน้ำมันแล้วนะเราใจร้อน
เดี๋ยวสิคะใจเย็นๆสิคะ
อ่า น้ำมันหมดไปประมาณยี่สิบห้าสามสิบแล้วค่ะ ไม่ได้หมดแต่ว่ายังอยู่ในกระทะอยู่
อ่ะ
ตัวเลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยฉาบฝีมือของเราเอง บรรจุถุงค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่กรอบมันเริ่มมันจะเหนียวนะคะก็ใส่ถุงไว้เลย ปู่ลองชิมดูค่ะปู่
ลูกก่อน
อร่อยนะ
ไหนชิมอีกทีดิไหน
บางคนก็ชิม ตั้งแต่กระทะแรกยันกระทะสุดท้ายชิมทุกชิ้นเลยทุกกระทะทุกรอบเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมัดถุงก่อน ห้าสิบบาท นี่ค่ะหนึ่งถุงก่อนนะคะน่าจะได้ประมาณสามถุงนะคะแต่ว่าการชิมการชิมหมดไปหนึ่งถุง
กินไปเยอะ
<laughs> นะคะ เรียบร้อยค่ะน่ากินไหมคะเรารีบใส่ถุงไว้กลัวว่ามันจะเหนียวนะคะ นี่ก็แคบ <laughs>
อร่อยมาก
อ่าเดี๋ยวเราชิมให้ดู อันนี้เหลืองค่ะแล้วก็มีสีไหม้ก็มี
แต่ไม่ถึงกับไม่มาก
<laughs> อืม
เราทำมือใหม่เนาะ
อืม
แต่ก็ถือว่าอร่อย
อร่อยค่ะอืม
อร่อย
เราเอาเกลือโรยนะใครที่ มีกล้วยแล้วเหลือนะคะก็ลองทำดูใช่เหลือเยอะนะคะ
มันเยอะ อืม
อร่อยก็ กล้วยหวีหวีครึ่งนะคะถ้าเราขายหวีหวีละสิบบาทแต่ถ้าเราเอามาทอดนะคะหวีครึ่งเนี่ยแต่เราได้ถุงแบบนี้ประมาณสามถุงคือชิมกันแบบชิมกันห้าหกคนเจ็ดคนเนี่ยชิมกันก็น่าจะหมดไปถุงหนึ่งแล้ว
กินเยอะกินอิ่มเลย
<laughs> สองถุงด้วยนะคะนี่ค่ะก็ได้ประมาณสามถุงนะคะ โอเคค่ะ ลองทำดูนะคะวันนี้สองสิงห์อิงนาขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยมาก
อืม อืมอืม อืมมันกินไม่ได้ <laughs> ใบเตยเขาไม่ได้ให้กิน
อืม ใบเตยกินได้เลยฮะ
อืมกิน <laughs> โอเคค่ะกินไปแล้วไง
กรอบอร่อย หอม
ย่าเยอะกินหมดค่ะ
อืมไม่ใช่
<laughs> อร่อยค่ะ